สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิวตัว บูสเสียงนะครับ หรือ Exciter เขาเรียกไม่รู้อ่านว่าไงเนาะ Exciter นะครับผมนะ ตัวบูสเสียงนะครับ หรือตัวปรับเสียงนั่นแหละ คล้ายๆ pre นะครับ เหมือน pre เลย แต่ว่าตัวนี้จะไม่มี volume ที่จะเพิ่มเสียงหรือลดเสียงได้นะครับนะ จะเป็นตัวปรับเสียงจะเป็นรุ่น EX สามพัน นะครับ EX สามพัน ตัวนี้ก็โมนะครับ ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นของใหม่ของใหม่ก็อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยนะฮะรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับ ของใหม่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย รวมค่าโมแล้วนะครับ Exciter นะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็น ซ้ายขวานะครับ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับนี่มาดูกันนะครับผมนะเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ สัญญาณเข้าเอาออกก็จะมีให้เลือกทั้งแบบ phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ ให้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะ เป็นของค่าย DBX นะครับ Exciter นะครับผมนะ อ่านออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้งานอะไรบ้าง เราสามารถบูสต์เสียงได้ด้วยการต่อจากมือถือเข้าที่ ตัวเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ออกจากตัวเครื่องไปเข้ามิกเซอร์ก็ได้ หรือจะต่อช่วงออกจากมิกเซอร์มาเข้าตัว Exciter แล้วมาเข้าตัว boost เสียง แล้วก็ออกไปที่ อี คิว ถ้าไม่มี อี คิว ก็เข้า cross เลยก็ได้นะครับผมนะใช้งานได้หลากหลายนะครับจะใช้ สองสาม ตัวก็ได้ สี่ ตัวก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้หลากหลายนะครับ ใช้ boost เสียงในช่วง ช่วงหนึ่งช่วงใดของการที่เราต่อพ่วงอุปกรณ์เครื่องเสียงได้นะครับ ผมนะไม่ว่าจะเป็น boost เสียงไมค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น boost นะครับเสียงต่างๆนะครับ ผมนะจากไมโครโฟนไมค์ลอยมาเข้าตัว boost เสียง แล้วก็ออกจากตัว boost เสียงไปเข้า มิกเซอร์ได้นะครับ ผมนะมันใช้ได้หลากหลายนะครับ มันใช้ได้หลากหลายนะครับมันก็จะปรับได้เบสแล้วก็ปรับความถี่ แหลมนะครับ กลางแหลมนะครับ ผมนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกดนะครับ ผมนะ ตัวกด นะครับ เราจะเอาผ่านตัว boost เสียงให้สัญญาณที่มาเข้าตัว boost เสียงนี่ผ่านพวก ปรับความถี่นี้ไหม ถ้าเราอยากให้มันผ่านสัญญาณมันผ่านใช้งานแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แค่นั้น นะครับ ไม่อยากให้มันผ่านแล้วก็กดออกนะครับ ส่วนตัวปุ่มสองปุ่มนี้ผมลองกดดูแล้วนะ มันคล้ายๆว่ามันจะบูสต์เสียงเบสขึ้นนิดนึงนะครับ ให้มีน้ำมีนวลขึ้น เท่าที่กดดูนะครับนะ เท่าที่กดดู นะครับผมนะ ให้มันมีเบสน้ำมีนวลขึ้นนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นเบส ปุ่มสองก็จะเป็นกลางแหลม นะครับ อ่า ปุ่มสองก็จะเป็นความถี่นะครับ ความถี่อ่าแหลมนะครับ อ่า เวลาไมค์เราหอนเนี่ยมันส่วนมากมันจะหอนจากแหลม มิกเซอร์บางตัวมันก็ปรับไม่ได้ละเอียดนะ แต่ตัวนี้มันก็จะช่วยในการปรับความถี่ให้ละเอียดมากขึ้นนะครับผมนะสำหรับใครที่ใช้ อี คิว ไม่เก่งหรือว่า ใครที่ใช้แบบนี้ถนัดกว่าก็ใช้แบบนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเราไปบูสต์เสียงเสียงเบสเสียงอะไรมันจะนุ่มหนาขึ้นนะครับผมนะเสียงดีขึ้นนะครับผมนะใครที่ชอบเบสนุ่มๆลอยๆก็ตัวนี้ก็เหมาะสมนะครับเหมาะแล้วที่จะเอาไปใช้กับอุปกรณ์เครื่องเสียง นะครับเอาไปใช้ต่อได้หลายอย่างประเภทตั้งแต่ต่อออกจากโน้ตบุ๊กมาเข้าตัว บูสต์เสียงไปเข้ามิกเซอร์นะครับหรือออกจากมิกเซอร์มาเข้าตัว บูสต์เสียงไปเข้า cross นะครับหรือจากออก cross ออกจาก cross มาเข้าตัว บูสต์เสียงไปเข้า power amp มันใช้ได้หลากหลายนะครับแยกให้ใช้อิสระฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมนะเป็นของค่าย DBX นะครับตัวนี้เนาะ ย้อนเสียงไม่รู้จะนี่ไหมนะครับอ่ามันจะสามารถปรับเสียงได้ปรับความถี่ได้วันนี้มา test กับตู้พลาสติกนะครับผมนะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ชมกัน นะครับ อาจจะไม่เข้าโทรศัพท์เท่าไหร่นะเสียงว่าลำโพงอยู่ข้างในครับลำโพงพลาสติกสองใบเปิดเบาๆนะ เราจะกดนะครับเพื่อจะให้มันผ่านนะฮะ เห็นไหมครับ หนึ่ง เค นะครับหมุนมาทาง หนึ่ง เค เสียงแหลมเราก็จะออกบาดบาดหูหน่อยนะครับความถี่ หนึ่ง เค ถ้าหมุนมาฝั่ง อ่า แปด เค นะครับนี่มันจะเป็น แปด เค ตัวนี้นะครับ เสียงแหลมเราก็จะซิบซิบขึ้นแต่ว่าก็จะดังเบานะครับนะประมาณนั้นนะครับเบสก็เพิ่มขึ้นได้เลยแต่ผมก็จะไม่เพิ่มแรงนะเบสเพราะว่ามัน ตู้มันเป็นตู้พลาสติกนะครับผมนะ คือมันจะไม่มี volume main นะครับในการเพิ่มลดเสียงมันจะมีแค่ volume ในการปรับเสียงแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวนะครับลืม เดี๋ยวเบสลงก่อนนะเดี๋ยวดอกแหลมไป